สบายดีท่านผู้สม o ที่เค้าลบภาคเข่าภา,ายในแขวงสําหรับมือนี้ท่านจะได้รับสม o เขา่าบาดเก้ากรเติบหญยขยายตัวเวียกงานทโทรภาพแขวงอุดมไซบาดเก้าการเติบหญยขยายตัวและการพัฒนาเวียกงานโทรภาพสถานีวิทยุโทรภาพแขวงอุดมไซได้ปรปับปรุงการแพร่ภาพจากระบบอนาล็อกเป็นระบบดิจิตอลและได้มีแผนในการพัฒนากระจายภาพ ให้ควบคุมทุกพื้นที่ของแขวงนับตั้งแต่ได้รับการสร้างตั้งสถานีเป็นต้นมาเวียกงานโทรภาพได้มีการเติบใหญ่ขยายตัวยอ,ยอย่างบยหยุดยั่งมีหลายการลากลายทั้งสาระหูความบันเทิงการออกข่าวให้ทันกับสภาพเหตุการณ์ทั้งเป็นกระบอกเสียงและการเผยแพร่โฆษณาแนวทางนโยบายของพรรคและแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของรัฐ ท่านคำภูสวรรค์เพ้นสวัสดผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรภาพ,ภาพแขวง<ม> <พอ S 1> ให้หูมาน้าทีสองอย่างนะก็คือยียกวิทยุกับียโทรภาพสำหรับยางงานโทรภาพนี้ในปัจจุบันนี้ทีว่าได้มีการเติมในขยายตัวพอสมควรโดยเฉพาะสิ่งที่พุนนนพ้นได้ัน้นพวกเขาได้ปรับเปลี่ยนจากระบบอนาล็อกมาเป็นระบบดิจิตอลซึ่งได้กระจายในจํานวนสิบ่ซอง รายการโทรภาพเนาะในนั้นมีซองของแขวอุดมไซเฮาซองนึง <Okay. S 1> อันนะั้นสลับซอ,นะองอุดมไซซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเรื่องการรวมพื้นที่ก็คือดังที่เข้าใจน้ำกันว่าระบบดิจิตอลนี่เป็นระบบที่จะบวสามารถไปไกลได้มันต้องด้ส้างเป็นจุดต่อจุดจด,ดังนั้นในปัจจุบันทำเพียงแต่จุดเดียวก็คืออยู่จุดอันนะั้นทีนี้นี้ดังนั้นการรวมพื้นที่ก็เพียงแต่อยู่ในขเขตเทศบาลแขวงอุดมไซเฮาเนาะสาหรับโทรภาพนอกจากนั้นแล้วพวกเราก็ยังได้ส่งออกรายการของอุดมไซทยเฮาไป เระบบเคเบิลทีวีในเทศบาลแขวงอัน like. น ah ี้ก็คือว so, ่าเข้าถึงพื้นที so, uh, ่ของประชาชนในหลายพอสมควรและอีกสองทางหนึ่งก็คือได้ผลิตรายการส่งออกทางโทรภาพแห่งชาติหนึ่งรายการในออากาศถุกๆตอนเศร้าละก็ตอนแรงของวันจ <male> ันทร์ซึ่งน <Yeah. S 2> <Right. S 1> ่ะจะเป็นพื้นที่ที่กว้างโทรภาพแห่งชาติสอทอนึงจะเป็นสองทางที่ค่อนข้างว่ากว้างกวอมพื้นที่หลายประเทศเนาะเพราะว่า่นได้ส่งขึ้นดาวเทียม สำหรับอนาการแก้ไขกับในปัจจุบันนี้พวกเขาเน้นใส่นการปรับปรุงรายการทรภนาพของเขาให้หลายขึ้นเนะาะแล้วก็เอาเนื้อในผู้การหรือว่าสาระต่างๆเข้ามามันลายเพื่อสร้างความนิยมให้แก่สังคมเป็นต้นในปัจจุบันนี้พวกเขากําลังปรับปรุงทางรายการออกอากาศใหม่ซึ่งจะมีหลายรายการเพื่อออกอากาศให้ผุ้สมได้สมกัน,นอ,อันสองมากกับมันรุลุงหักษาเครื่องอุปกรณ์พวกเขาที่มีอยู่แล้วนี้ ให้สามารถนํใไซได้ยาวนาน,นและวพร้อมกันนั้นแล้วก็จะได้มีการปรับปรุงประกาเสนอขึ้นแผนงบประมาณตืมในการนาาขอจัดซื้อหรือว่าอุปกรณ์หรือว่าขอการเซือเรือจากภาคส่วนอื่นๆมาช่วยในการพัฒนาโรงงานดังการในเจ้าสำหรับอนาการสมทรนภาพของแขรืขอ่อมไอนี้ในระบบดิจิทัลเนี่พวกเราจะมีเซทบล็อกเนาะที่เป็นหัวบล็อกนาสำหรับไปติดตั้งตามบ้านเพือนเพื่อหับสมสำหรับซองนี้ นอกจากนั้นแล้วสำหรับสมาชิกของบริษัทเคเบิลทีวีก็องได้เป็นสมาชิกกับเจ้าเระกับเบื้องได้เนาะนอกจากนั้นแล้วพวกเรายังได้กระจายต่อโดยเฉพาะในอันนั้ออกทางื่อออนไลน์โดยโดยเฉพาะมันเฟซบุ๊กเนาะเราได้ลงในเพจสถานีวิทยุโทรภาพแพงดมไซส์สก็เพจข่าวประจําวันนอกจากนั้นแล้วก็ยังมี่องทางของยูทูบเนาะนะ ODX TV Studio ที่าอยู่ในช่องยูทูบอันนี้ก็สามารถทับสมได้ ทานยังก้าวตติมอีกว่าสำหรับแผนในต่อหน้าเมนจะมีการปรปับปรุงรายการโทรภาพให้หลายขึ้นและมีบัดรก่าวขายายตัวอย่างโบหยุดยัง้งทานผู้สมที่เขารบดังที่ทันผู้สมได้รับสม่านไปนั่นก็เมนผาคข่าภา,า,ายในแขวงุวมไซส์าักเขาภา,ายในแขวงสำหรับภาคนี้เมื่อเพียงเท่านี้สบายดี